พามาดูการทดสอบการละลายของปุ๋ยโกรฟาสทั้ง สาม สูตร ได้แก่สูตร สิบเจ็ด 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 สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า และสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ โดยในการทดลองในครั้งนี้จะจำลองให้น้ำในดินเคลื่อนที่ขึ้น โดยเปรียบบีกเกอร์เป็นน้ำในดิน และปีเปตเป็นหน้าดินนะคะ มาดูกันที่สูตรแรกเลยค่ะ สูตร สิบเจ็ด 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 ในสูตรนี้จะเป็นเม็ดมรกตละลายน้ำง่าย ให้ธาตุอาหารครบถ้วน โดยประกอบไปด้วยไนโตรเจน ฟอสเฟต โพแทสเซียม มีส่วนช่วยในการฟื้นฟูต้น บำรุงต้นใบ ช่วยสังเคราะห์โปรตีนในพืช เสริมสร้างคลอโรฟิลล์ ช่วยให้แตกใบอ่อนและแตกยอดใหม่นะคะ มาดูการละลายกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการละลายของปุ๋ยจะเป็นเส้นตรง นั่นคือสายอาหารของปุ๋ยนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะในการละลายของปุ๋ยตัวนี้จะเป็นแบบทิ้งดิ่ง อีกทั้งวิธีการละลายของปุ๋ยซัลเฟตตัวนี้ เขาจะไม่ละลายจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะคะ แต่จะทำการแคร็กและนำน้ำเข้าไปละลายสารอาหารข้างใน ซึ่งถ้าหากเกษตรกรนำไปใช้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำในปริมาณที่มากในการละลายปุ๋ย มาต่อกันที่สูตรที่สองค่ะ สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ในสูตรนี้จะเป็นสูตรในการสร้างเนื้อสีเข้มเต็มไซส์ได้น้ำหนัก ซึ่งจะช่วยในการขยายผลโต เพิ่มขนาด เร่งการเข้าสี เพิ่มน้ำหนักนั่นเองค่ะ มาดูการละลายของปุ๋ยตัวนี้กันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการละลายของปุ๋ยตัวนี้จะเป็นสีใสและมีเส้นตรง ซึ่งหากสังเกตตัวปุ๋ยที่อยู่ในอีกบีกเกอร์หนึ่งจะเห็นได้ว่าตัวปุ๋ยละลายแบบแตกตัวออกจากกันและลอยขึ้นไปบนบีกเกอร์ค่ะ มาต่อกันที่ปุ๋ยตัวสุดท้ายนะคะ ปุ๋ยสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นสูตรแคลเซียมไนเตรตละลายน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในสูตรนี้จะช่วยเพิ่มการเจริญของรากลำต้น ฟื้นฟูเซลล์ เพิ่มความแข็งแรงต้น ส่งเสริมการเจริญเติบโตทุกระยะ ขยายเซลล์และลดการแตกของผลค่ะ มาดูการละลายของปุ๋ยตัวนี้กันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าแม้ไม่มีการคนในบีกเกอร์ ก็จะเห็นได้ชัดว่าปุ๋ยมีการละลายแทบจะหมดแล้ว และเมื่อนำแท่งคนสารคนลงไปในบีกเกอร์ จะพบว่าปุ๋ยละลายเป็นส่วนเดียวกับน้ำไปหมดเลย แทบจะไม่เหลือตะกอนเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ปุ๋ยเคมีโกรฟาส พลังซัลเฟต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตด้วยเทคโนโลยีไฮทาวเวอร์ ที่เป็นเทคโนโลยีปราศจากคลอไรด์ ปราศจากมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยในการปั้นเม็ดนะคะ จะเป็นการปั้นเม็ดจากเนื้อปุ๋ยที่อยู่ในสถานะของเหลวในรูปของคีเลต ปล่อยลงมาจากหอคอยสูง ควบแน่นจนเป็นเม็ดปุ๋ย ควบคุมการผลิตด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ปุ๋ยจึงละลายง่าย ไม่มีกากตะกอน ปราศจากสิ่งเจือปน ทำให้เม็ดปุ๋ยมีความสะอาด และให้ธาตุอาหารครบเต็มสูตรนั่นเองค่ะ โดยการใช้งานปุ๋ยเคมีโกรฟาส สามารถใช้งานได้ทั้ง สี่ ระบบเลยค่ะ ทั้งหว่านทางดิน พ่นทางใบ ระบบน้ำหยด และไฮโดรโปนิกค่ะ หากสนใจปุ๋ยเคมีโกรฟาส สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน สามร้อยหกสิบ องศาเกษตร จังหวัดจันทบุรีได้เลยนะคะ